สิ้นสุดการรอคอยกับจอ Android ที่ใหญ่ที่สุดใน Benz S-Class W222 ใครที่กำลังมองหาจอติดตั้งในรถรุ่นนี้อยู่ ตามผมไปชมกันดีกว่าครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับจอตรงรุ่นใน Benz S-Class W222 คันนี้ระบบเสียงเป็น Burmester มานะครับ ในส่วนของระบบเดิมโรงงานสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เราสามารถใช้ iDrive ในการหมุนสั่งงาน ในส่วนของระบบเดิมโรงงานแบบนี้นะครับได้ครบคันเลยนะครับยังใช้ได้ครบในส่วนของตัวกล้อง มองหลังและกล้องรอบคันที่มีมากับตัวรถก็สามารถใช้งานได้ทุกอย่างจะเป็น plug and play นะครับเสียบปลั๊กทั้งหมดนะครับถ้าเราเอามือสัมผัสที่หน้าจอตัวจอจะสวิตช์เป็นระบบ Android ตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะทัชสกรีนใช้งานในส่วนของระบบ Android ได้เลยนะครับในส่วนของ Android ถ้าเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วเราสามารถใช้งานในส่วนของ Google Maps นะครับหรือว่าจะดู Netflix นะครับ YouTube Disney Plus รวมถึงการดูทีวีออนไลน์ผ่าน AIS Play นะครับและถ้าอยากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเราสามารถเข้า Play Store ไปแบบนี้นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้เลย เรียกได้ว่าได้หน้าจอใหญ่ๆ คมชัดทัชสกรีนไหลลื่น ใครที่ใช้รถ Benz W222 S Class ตัวใหม่และอยากเปลี่ยนจอให้เป็นระบบทัชสกรีนสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์พิมพ์ @ ตามด้วย Mirage Audio ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ